จริง จากเมื่อตอนกลางวันผมได้ไลฟ์ไปนะครับ แล้วก็จัดแสงโดยใช้มือถือในการจัดแสงไลฟ์เนี่ย ปรากฏว่ามือถือเนี่ยมัน AI มันฉลาดนะครับ มันก็เวลาภาพมืดภาพสว่างอะไรเงี้ย หรือผมอาจจะจัดแสงไม่เก่ง ผมอาจจะชินกับการจัดแสงโดยถ่ายจากกล้อง DSLR ตัวเนี้ยมากกว่านะครับ ตอนนี้ผมก็เลยเซตไฟออกมาคร่าวๆ ตอนนี้จริงๆแล้วใจผมอยากจะได้เป็นไฟแบบสีๆข้างหลังเนาะแบบย้อมสีแต่จริงแต่เราเอาอุปกรณ์เท่าที่ผมมีก่อนละกันนะครับ ไม่ได้อิงว่าจะต้องสีตรงอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นอุปกรณ์ ง่ายๆที่เราทำได้แล้วก็ใช้แสงบ้านเนี่ย เดี๋ยวผม จะลองปิดไฟเหลือแต่ไฟส้มห้องผม และนี่ก็คือ ปิดไฟอย่างเดียวนะครับ เหลือแต่สี ของห้องอย่างเดียว ซึ่งเป็นสีทางสเตนแบบนี้นะครับ แล้วก็ข้างหลังผมก็ เปิดคอมพิวเตอร์ไว้เป็น background อย่างเงี้ย ซึ่ง ผมก็ดัน <laughs> บังสมิธเลยตัวเบลอไปหน่อยนะครับ เอาอย่างแรกเลยนะครับที่ผมจะจัดไฟเนี่ยก็คือ key light key light มา เป็นไงเป็นไงเป็นไง key light มานะครับ นี่ ก็เป็น main หลักเลยของผมเลยนะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดเราจะปิดสีของห้องก็ได้นะ มันจะได้ผมจะมี shape นี้ขึ้นมาเดี๋ยวลองดู ปิดไฟปิ้ง เป็นไงล่ะ มันก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะไม่มี feel สีส้มๆเอ๊ะแต่จริงๆดูไป มันก็โอเคนะ แต่มันก็จะทำให้ภาพมันจืดๆ ถ้าเรามีสีผสมสี อะไรกันเข้าไปด้วยนะครับผม นะ ผมว่าผมขอ เปิดกลับไปเหมือนเดิมดีกว่า เปิดไฟ เปิดไฟดีกว่า โอ้โห นี่แบบแสบตาแล้ว ปิดๆไปๆมาๆนะครับ ไฟข้างหลังเนี่ย background ข้างหลังเนี่ย มันก็จะเป็นแสงจากตรงนี้เข้ามา เป็น key light เข้ามา ซึ่งผม อาจจะอยากจะต้องเพิ่มไปทีละอย่างนะครับ ไฟดวงแรกเนี่ย ผมเห็นไอ้มวลดำๆนี่ทางนี้ยังไงดี นี่มวลทางนี้ที่ผมชี้อยู่เนี่ย อยากให้มันแบบว่ามีบอลขึ้นมานิดนึงนะ ผมก็ขอเปิดมาเลยดีกว่า มาแล้วให้มันสว่างขึ้นเนาะตรงไหนอีก ตรงไหนอีก ตรงไหนอีก มันมี ไฟตรงนี้ โอ้ขี้เกียจอย่าเอื้อมเลยแล้วกัน อันนี้ต้องมานั่งเปิดไฟด้วยมือพอดี อันนี้เป็นระบบกดเองนะครับ ไม่ใช่สั่งการด้วยเสียง ปัง ขึ้นมา ก็อาจจะต้องให้เห็นแพมๆนิดนึงว่ากำลังเปิด2อันนี้นะครับ แล้วก็2ดวง ซ้ายมา เห็นไหมขวา ปิ้ง ปะ มา นี่นะครับก็สว่างไสว มันอาจจะสว่างไสวไปนะแต่ว่าทำให้ภาพมันดีขึ้นคือเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะลองไฟเป็นสีอย่างที่ ฝรั่งหรืออะไรเขาชอบใช้กันนะครับแต่ตอนนี้เราเอาที่เรา มีก่อนนะครับ นี่จัดไฟ ง่ายๆในการถ่ายสตูดิโอ ของผม ก็มีอยู่เท่านี้นะครับลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ